สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เจอกันเหมือนเดิมครับกับผมสน เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับ วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ มาวิเคราะห์ฟุตบอลช่วงเช้าฟุตบอลตามควายของวันอังคารนะครับที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับแหมใครที่เรียกได้ว่าอยากเชียร์บอลช่วงดึกๆแล้วฟุตบอลตัวเลือกน้อย หรือว่าอยากที่จะตามแก้ปัญหาหรือว่าแก้ตัวในช่วงเช้าก็ต้องตามที่คลิปเรานะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ มีมาฝากสำหรับฟุตบอลโคปาซูดาเมริกาน่านะแล้วก็โคปาลิเบร์ตอเรสนะครับเป็นฟุตบอลเหมือนยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกของยุโรปแหละแต่เป็นโซนอเมริกาใต้นะครับมีมาฝาก สาม คู่ แต่ย้ำอีกทีนะครับ ใครชอบทีเด็ดแบบนี้ใครชอบบทวิเคราะห์ สามารถเข้ามาร่วมกลุ่มได้นะครับ at sign T O O N สามสาม at toon สามสาม ฝากกันด้วยนะครับ ก็เข้าไปในนั้นเนี่ยจะมีทั้งบทวิเคราะห์ข่าวสาร แล้วก็ทีเด็ดทัศนะจากกูรูหลาย ๆ ท่านนะครับ ก็อย่าลืมแอดกันเข้าไปนะครับ ส่วนวันนี้ครับ สาม คู่เนี่ยคู่แรกมองมาที่เกมถ้วยเล็กก่อนนะครับซูดาเมริกาน่านะเวลาตีห้านะครับเกมระหว่างปาเลสติโนของชิลีนะเจอกับฟอร์ตาเลซ่าคู่นี้เนี่ยถ้าดูตามชื่อชั้นทีมเนี่ยฟอร์ตาเลซ่าจากบราซิลอาจจะดูดีกว่านะครับแต่ว่าถ้าใครดูรายละเอียดในเรื่องของรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยอันนี้เป็นกลุ่ม H ฟอร์ตาเลซ่าเนี่ยเข้ารอบไปแล้วนะครับมี สิบสอง แต้มเพราะฉะนั้นหมายความว่าเกมนี้อาจจะปล่อยจอยไม่เน้นนะครับส่วนฝั่งปาเลสติโนเนี่ยอยู่อันดับสองของกลุ่มเพิ่งมี แปด แต้ม แล้วก็ยังมีลุ้นที่จะตามฟอร์ตาเลซ่าเข้ารอบนะครับคู่นี้เนี่ยเงื่อนไขเอาไว้เท่าๆกัน และที่สำคัญคือฟอร์ม ในบ้านช่วงหลังของปาเลสติโนค่อนข้างดีนะครับส่วนฟอร์ตาเลซ่านอกบ้านก็ฟอร์มค่อนข้างแย่ เพราะนั้นคู่นี้เนี่ยกระแสเอียงไปที่ปาเลสติโนให้เชียร์เจ้าบ้านปาเลสติโนนะเพราะว่ายังต้องการแต้มเพื่อจะลุ้นเข้ารอบส่วนฟอร์ตาเลซ่าเนี่ยเข้ารอบไปแล้วน่าจะไม่เน้นคู่นี้เชียร์ปาเลสติโนนะครับส่วนคู่สองนะครับโยกไปดูโคปาลิเบร์ตอเรสถ้วยใหญ่นะครับเกมเวลา เจ็ดโมงเช้าฟลูมิเนนเซ่ของบราซิลเจอกับสปอร์ติ้งคริสตัลของเปรูอันนี้ชัดเจนเลยนะครับมาตรฐานฟุตบอลบราซิลเนี่ยดีกว่าแล้วก็ฟลูมิเนนเซ่เนี่ยตอนนี้ถึงแม้เป็นจ่าฝูงของกลุ่ม ดี แต่ว่ายังไม่เข้ารอบเนี่ยเพราะว่ามี เก้า แต้มอันดับสองเนี่ยลิเวอร์เพลทมี เจ็ด แต้มสปอร์ติ้งคริสตัลก็มี เจ็ด แต้มเพราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ยฟลูมิเนนเซ่ยังต้องเน้นแล้วได้เล่นในบ้านน่าจะเล่นได้ดีนะครับส่วนฝั่งสปอร์ติ้งคริสตัลเนี่ยเกมนอกบ้านไม่ค่อยดีนะครับโดยเฉพาะช่วงหลังเนี่ยก็เล่นในรายการนี้แล้วก็มีเกมที่บุกไปแพ้ลิเวอร์เพลทสองต่อสี่เพราะฉะนั้น เกมนี้เนี่ยฟลูมิเนนเซ่เล่นในบ้านปิดประตูแพ้ปิดประตูเสมอต้องชนะอย่างเดียวและมีลุ้นยิงเยอะด้วยเพราะว่าเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีครับคู่นี้เชียร์ฟลูมิเนนเซ่นะครับส่วนคู่สุดท้ายครับโยกกลับไปดูที่ถ้วยเล็กอีกครั้งนะครับโคปาซูดาอเมริกาน่านะเกมเวลา เจ็ดโมงครึ่งเซาเปาโลครับของบราซิลเจอกับติเกรนะครับคู่นี้เนี่ย เซาเปาโลก็เจอกับติเกรมาแล้วรอบที่แล้วไปเยือนด้วยแล้วก็ บุกชนะ สองศูนย์ นะครับ ติเกที่นำโดยมาโตโอเลเตกีนะกองหน้าทีมชาติอิตาลีชุดใหญ่ แต่ก็โดยรวมแล้วศักยภาพเนี่ยคุณภาพทีมยังเป็นรองเซาเปาโลเซาเปาโลเล่นในบ้านด้วยนะครับแล้วก็ช่วงหลังฟอร์มในบ้านค่อนข้างดีนะครับอย่างในถ้วยนี้เนี่ยนัดที่แล้วก็ถล่มเดปอเตสโทลิมาของโคลอมเบียไป ห้าศูนย์ เพราะฉะนั้นคู่นี้เนี่ย one way เลยนะครับให้เชียร์เซาเปาโลครับมีโอกาสจะเบียดชนะได้หรืออย่างแย่คือเสมอไม่น่าแพ้คู่นี้เชียร์เซาเปาโลนะครับเพราะฉะนั้นสามคู่เนี่ยฟุตบอลเช้าของวันอังคาร ยี่สิบเจ็ด นะครับก็ เชียร์ปาเลสติโนกับเซาเปาโลสองทีมในฟุตบอลโคปาซูดาเมริกาน่าแล้วก็ฟุตบอลถ้วยใหญ่อย่างโคปาลิเบร์ตาดอเรสให้เชียร์ฟลูมิเนนเซ่นะครับอ่ะสามทีมประมาณนี้ย้ำอีกทีนะครับอยากเข้ากลุ่มพูดคุยเรื่องทัศนะการวิเคราะห์ฟุตบอลสามารถ add มาได้ที่ แอท ไซน์ ที โอ โอ เอ็น สามสาม แอท ตูน สามสาม ฝากกันด้วยนะครับอ่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ